วันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวนี้กันนะครับ fujica Ga ครับผม fujica Ga นะครับ เป็นกล้องที่มาพร้อมกับเลนส์ระยะ สามสิบแปด f อยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ การทำงานของตัวนี้จะเป็นกล้องกะระยะนะครับ นี่ก็คือการกะระยะของเขา หนึ่ง เมตร สาม เมตร ห้า เมตร รวมไปถึง Infinity นะครับ โดยในช่องมองภาพนะครับ จะมีรูปคนไกด์บอกนะครับ เช่น รูป หนึ่ง คนก็คือระยะ หนึ่ง เมตร รูป สอง คนคือห่างประมาณเมตรครึ่ง รูปกลุ่มก็คือห่างประมาณ สาม เมตร รูป Infinity ก็คือไกลสุดนะครับ แต่ถ้าสมมุติอยากจะถ่ายใกล้ขึ้นก็คืออ่ะสมมุตินี่รูปคนแล้วก็เถิบมาอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้า ก็จะใกล้สุดในที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นกล้องตัวนี้ครับจะทำการคำนวณค่า F และ Speed Shutter ให้เองนะครับผม อ่าดูที่ตัว A แต่ถ้าสมมุติเราต้องการปรับค่า F เองก็คือสามารถปรับได้โดย Speed Shutter จะคงที่ผมไม่มั่นใจไว้ที่ หนึ่งทับหกสิบ หรือที่ หนึ่งทับหนึ่งร้อย นะครับ หลักการทำงานพื้นฐานของกล้องตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือขึ้นฟิล์มนะครับ หลังจากนั้นทำการกะระยะเช่นอยู่ห่างจากคนประมาณ หนึ่ง เมตร ก็ไปอยู่ที่ประมาณรูป หนึ่ง เมตร ตรงนี้ แล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับผม กล้องจะคำนวณ speed shutter และค่า F ให้เองนะครับผม นี่ กดถ่ายได้เลยนะครับ หลักการกดถ่ายก็คือให้เรากดชัตเตอร์ลงไปค้างจนมันจบสิ้นนะครับประมาณอย่างนี้นะครับผม อ่า นอกจากนั้นแล้วนะครับ กล้องตัวนี้มีอะไรอีกนะครับ สิ่งที่เราต้องดูต่อมาก็คือด้านหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นการตั้ง ไอ เอส โอ นะครับ เราใส่ฟิล์มอะไรก็ให้ตั้ง ไอ เอส โอ อย่างนั้น เช่น ตอนนี้เราใส่ฟิล์ม สองร้อย ไอ เอส โอ อยู่ที่ สองร้อย แต่ถ้าเราใส่ฟิล์มอื่นนะครับ ให้เราทำการหมุนเกลียวตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะมีเกลียวอยู่ให้เราทำการหมุน เช่น ตอนนี้ผมใส่ฟิล์มที่ สี่ร้อย ก็เลื่อนไปที่ สี่ร้อย อ่า อย่างนี้ หรือถ้าใส่ฟิล์มร้อย เราก็ทำการเลื่อนตรงนี้ไปที่ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้คือการใช้ครั้งแรกนะครับ ให้เราตั้งอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค สิ่งที่บอกต่อมาก็คือ เมื่อเรา test ฟิล์มม้วนแรกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ พบว่าเราตั้ง ไอ เอส โอ ตรงกับฟิล์มแล้วภาพมันมืดไป อ่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือหลอกฟิล์มนะครับ เช่นใส่ฟิล์ม หนึ่งร้อย เราก็หลอกสัก แปดสิบ อ่าสำหรับภาพที่มืดไป แต่ถ้าสมมุติเราใส่ฟิล์ม หนึ่งร้อย แล้วภาพมันสว่างเกินไป over ไป ให้เราหลอกฟิล์มมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ สองร้อย นะครับ เพราะว่าการวัดแสงของกล้องที่เป็นกล้องฟิล์มที่มีอายุมากขึ้นแน่นอนมันมีโอกาสที่จะเพี้ยนได้นะครับผม โอเคครับ เรามาดูส่วนต่อมานะครับ ดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านบนสิ่งที่มีก็คือ ก้านสำหรับขึ้นชัตเตอร์ ปุ่มชัตเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับก้านกรอฟิล์มนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นช่องมองนะครับ ด้านตูดจะมีอะไรบ้างที่ใส่ถ่าน แล้วก็ปุ่มสำหรับกรอฟิล์มเวลาที่ฟิล์มหมดแล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้เพื่อกรอฟิล์มนะครับ อ่า ปุ่มสำหรับไอ้ในนี้สำหรับใส่ขาตั้งนะครับผม ด้านข้างไม่มีอะไรนะครับ นี่ ด้านบนลืมบอกอีกหนึ่งก็คือณตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ อ่า นี่คือเลขนับฟิล์มนะครับ เมื่อเราขึ้นไปเรื่อยๆ อ่า สมมติกดถ่ายไปเรื่อยๆปึ๊บ เมื่อกี้เลขหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้มันจะขึ้นไปที่เลขสี่นะครับ เป็นการไกด์ว่าตอนนี้เราถ่ายไปแล้วกี่รูปนะครับ ให้เราทำการถ่ายไปเรื่อยๆ เช่นฟิล์มมันได้สามสิบหกรูปใช่ไหม เราจะขึ้นไปจนมันรู้สึกแข็ง ถ้ารู้สึกแข็งแล้วเนี่ยอย่าฝืนนะครับ แปลว่าฟิล์มหมดม้วนแล้วนะครับ อ่า สมมุติเรากดถ่ายไปซึบปุ๊บ เอ้ย แข็งแล้วไม่ต้องฝืนนะครับ ฟิล์มจะขาดได้ให้เราดูตรงนี้คร่าวๆว่า เออ ประมาณ สามสิบห้า หรือ สามสิบหก แปลว่ามันน่าจะสุดฟิล์มแล้วล่ะ สิ่งที่เราทำคืออะไร ให้เราทำการกดที่ตูดมันนะครับผม นี่ตรงนี้ อ่า กดที่ตูดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปุ่มมันจะบุ๋มไปนะครับ ปุ่มตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดตรงนี้ขึ้น แค่เปิดนะครับ ไม่ต้องงัดนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือลูกศรนะครับ นี่จะมีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อมาคือทำการหมุนตามลูกศรมันจะฝืดๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ จนมันฟรี เมื่อไหร่หมุนจนมันฟรีแล้วแปลว่าฟิล์มกลับเข้ากักเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเราหมุนไปนิดนึงแล้วไปเปิดเลย คราวนี้ครับแสงรั่วแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องดูตรงนี้ก่อน เราต้องหมุนตรงนี้ครับ มันจะมีลูกศรอยู่ หมุนตามเข็มไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนมันฟรี พอฟรีเสร็จแล้วนะครับ พอเรามั่นใจแล้วก็ทำการงัดตรงนี้ขึ้นนะครับ ชึบ เพื่อเปิดฝา อ่า นี่เปิดฝาเพื่อเอาฟิล์มออกนะครับ อย่างนี้นี่เอง นี่คือการใส่ฟิล์มแล้วก็กอฟิล์มนะครับผม อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องการใส่ฟิล์มกันบ้างนะครับผม ครับ ตรงนี้แสงน้อยนะ เห็นไหม เขาเปิดกว้างสุดเลยนะครับ แล้วลองดูนะครับ นี่ผมขึ้นฟิล์มทีนึง ตรงนี้ผมเล็งไปที่แสงเยอะ อ่ะ ตรงนี้แสงเยอะ แสงตรงหน้าต่างนะครับ เขาต้องเปิดหรี่นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โฟกัสก่อน อ่า เขาต้องเปิดหรี่นะครับ เห็นไหม เขาเปิดแคบ เมื่อกี้เราเห็นกว้างสุด ตรงนี้ก็แคบ แปลว่าเขาทำงานตามสภาพแสงนะครับ นี่แสงน้อย เห็นไหมครับ เขาเปิดสุด ขั้นสุดท้ายเรามาถึงขั้นการใส่ฟิล์มนะครับ กล้องตัวนี้ตอนแรกมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรายกตรงนี้ขึ้นนะครับ ง้างนี้ทีนึงเปิดตึ๊บ อ่า แล้วเราก็ทำการใส่ฟิล์มนะครับ การใส่ฟิล์มก็คือ ปกติฟิล์มมันจะอยู่อย่างนี้ก่อน ก่อน ฟิล์มเวลามาใหม่ๆ มันจะเป็นอย่างนี้ สิ่งเราต้องทำคือเราสอดเขาเข้าไปนะครับ แล้วให้ตรงนี้ลงล็อก อ่า ถ้ามันเข้าล็อกเสร็จแล้ว เราก็พาดมาปุ๊บ
ระวัง
ตรงนี้เราจะเห็น
เป็นรอย
เออ ตรงนี้เราจะเห็นช่องอยู่ เราง้างมันนิดนึงครับ ให้มันช่องอยู่อย่างนี้ ตรงนี้จะเห็นช่องอยู่เห็นไหมเอ่ย จะมีช่องอยู่นะครับ เราก็แค่ทำการสอดตัวฟิล์มอะครับ เข้าช่อง และตรงนี้ให้เข้ากับหนามเตยอย่างนี้นะครับ นี่ช่องเข้าช่องกับหนามเตย จากนั้นทำการขึ้นฟิล์มนะครับผม อ่า ถ้าฟิล์มมันดูดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ลั่นเป็นหนึ่งที แล้วลองอีกทีนึง ถ้าฟิล์มมันหมุนตามอย่างนี้เสร็จ อ่า ทำการปิดฝานะครับ หลังจากปิดฝาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้ต่อนะครับผม ข้างบนตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติขึ้นฟิล์มสำเร็จ กล้องใช้งานได้จะเห็นว่าตรงนี้ครับจะหมุนตาม เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้หมุนตาม ถ้าหมุนตามเงี้ยแปลว่าเราขึ้นฟิล์มสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นถ่ายไปสักนิดนึง ส่วนแรกมันจะเสียอยู่แล้วตอนนั้นจะมันจะมีรูปตรงนี้ โชว์แล้วว่าตอนนี้นับอยู่ที่เลขหนึ่ง อ่า เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เลขหนึ่ง โอเค แปลว่าตอนนี้เราถ่ายรูปที่หนึ่งแล้ว ก็ทำการถ่ายไปเรื่อยๆ จน สุดท้ายแล้วอะครับ เราทำการขึ้นฟิล์มแล้วรู้สึกมันแข็ง ถ้าแข็งนี้อย่าฝืนนะ แล้วมองคร่าวๆตรงนี้ถ้ามันเป็นรูปที่สามสิบห้าหรือสามสิบหกแปลว่าน่าจะหมดฟิล์มแล้ว เราก็ไม่ต้องฝืนนะครับ ถ้ามันแข็งแล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่ตูดมันตรงนี้ จะมีปุ่มอยู่ ให้ทำการกดชึบ กดเสร็จ เปิดตรงนี้ขึ้น เราจะเห็นลูกศรอยู่ ตรงนี้จะมีลูกศรชี้ ให้เราทำการหมุนนะครับ หมุนลูกศรมันจะฝืดมากเลยเนี่ย ฝืด ให้ทำการหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุน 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 หมุนไปเรื่อยๆ จน อ่ะ จะได้เสียงกึก อ่ะ แล้วคราวนี้ฟรีแหละ แปลว่าฟิล์มเข้ากลักเรียบร้อย ทำการยกขึ้นแล้วก็เปิดฝานะครับ อ่า จะเห็นไหมว่าฟิล์มเข้ากลักเรียบร้อย แปลว่า เราเอาฟิล์มออกสำเร็จ นี่คือการหลักการใส่ฟิล์มและการเอาฟิล์มออกนะครับผม นี่ แปลว่าตัวนี้ยังสามารถนับฟิล์มเดิน กอฟิล์มได้ ดูดฟิล์มตามปกติทุกอย่างนะครับ สุดท้ายเรื่องถ่าน เนื่องจากถ่านตัวนี้ พี เอ็กซ์ หกสองห้า มันไม่มีผลิตแล้ว เราต้องการทำการแปลงถ่านนะครับ เวลาแปลงนี่ผมแปลงให้เรียบร้อยแล้วก็คือฝั่งนึงใส่ถ่านฝั่งนึงใส่ฟอยล์นะครับผม แล้วก็นั่นแหละครับ ปิดเลย แค่นี้เอง นี่ กล้องก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง longfilm ด้วยนะครับ เราก็จะนำกล้องดีๆมาแนะนำให้ใคร ตัวกล้องตัวนี้เหมาะกับใครก็คงเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ ที่เพิ่งฝึกหัดเล่นกล้องฟิล์มใหม่ๆ และไม่อยากใช้กล้อง compact นะครับ กล้องตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะน้ำหนักเบามาก และสวยขนาดเล็กแค่มือเดียวเอง นะครับ ใช้งานง่ายขึ้นฟิล์ม กะระยะในช่องมองจะมีรูปบอกนะ รูปคนสองคนสามคน แล้วก็กดชัตเตอร์ได้เลย แสงมากแสงน้อยกล้องมันจะวัด speed อะไรให้เราหมด สิ่งสำคัญคือถ้าอยู่ที่แสงน้อยพยายามถือกล้องให้นิ่งแล้วกดชัตเตอร์ลงไป จนเราได้ยินเสียงสุดท้ายกรึ๊กแล้วเราค่อยยกชัตเตอร์ขึ้น ปัญหาหลักที่เคยเจอในที่แสงน้อยของผู้หญิงก็คือ ถือเบาๆเงี้ยแล้วก็วางบางครั้งภาพก็จะเบลอเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าแสงน้อยก็ถือนิ่งๆ แล้วก็ค่อยๆวางอย่างนี้นะครับผม หรือ หาฟิล์ม สี่ร้อย มาใส่ก็จะช่วยตรงนี้ได้ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกรอบนึงนะครับผมกับกล้อง longfilm กล้องตัวนี้ fujica LA สวยมากจริงๆ Ga พูดผิด ดูดิ สวยกิ๊บ โอเค ขอบคุณครับ